สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว ส้มโอ สมุนไพรส้มโอหอมนะครับผม จะเป็นช่วยลดอาการวิงเวียนหรือแบบแก้แฮงก์หลังจากกินเหล้ามาแล้วนะครับหลังจากดื่มเหล้ามาแล้วหรืออาจจะเป็นแบบผ่อนคลายแบบตอนหน้ามืดหรืออะไรเงี้ยบรรเทาการเมาค้างได้ดี ก็ เป็นส่วนประกอบหลักสำคัญนะครับก็คือเปลือกส้มโอขาวแตงกวา กานพลูดอกจัน กระวานโกสถ โกฐหัวบัวพิมเสนกระบูนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพนี้ ตามนี้เลย นะครับ แล้วก็ ผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัทกุลแก้วเฮิร์บนะครับ นี่จะมีที่อยู่ ที่อยู่และเบอร์ติดต่อของบริษัทอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมาลอง ดมกันดูครับปกติผมเป็นคนไม่ชอบ ดมพวกอะไรพวกนี้นะแต่ว่าถ้ามันแก้อาการเมาค้างได้ดี น่าสนใจครับแต่นี่แค่เปิดหลังจากแกะนี่ออกมานะ กลิ่นนี่ทะลุออกอันนี้ออกมาแล้วนะ อืมอืม กลิ่นแรงใช้ได้ครับ นี่ครับ ข้างในเป็นอย่างนี้ เป็นถุง ถุงมาอย่างนี้เลย นี่นะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ย เป็น OTOP ของ จังหวัดชัยนาทนะครับเพราะว่า เปลือกไอ้ส้มโอขาวแตงกวามันเป็น ผลไม้ที่นิยมในเอ้ยไม่ใช่ที่นิยมเป็นเป็นผลไม้ขึ้นชื่อของจังหวัดชัยนาทครับ แล้วด้วยความที่ขาย เนื้อไปแล้ว ขายเนื้อส้มโอไปแล้วก็นี่ครับ เปลือกเอามาทำเป็น ประโยชน์ได้ กระปุกหนึ่งไม่แพงครับ ถ้าเทียบกับสรรพคุณแล้วผมว่าไม่แพงเลยนะ ร้อย ร้อยนิดๆผมผมจำราคาที่มันมันมันเอ่อที่แน่นอนไม่ได้แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นราคาไว้ตรงนี้ นี่ครับ อืมไปกินกิน ฉุนเลยอะ ของดีครับ อืมป้ายไว้เลย มันมันดมแล้วมันแบบ มันรู้สึกหายใจคล่องขึ้นนะ ขอบคุณครับ